อีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับผมแผ่นดินก็จะลุกเป็นไฟจากข่าวของการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเชิงลึกถ้าเชื่อตามที่ปู่นินพูดนะว่า Nintendo Switch 2 จะออกแล้วนะครับ แล้วก็ในวิดีโอนี้เนี่ยลุงแมวก็เลยอยากจะมาทำการโชว์ความเซียนแล้วก็หักปากกาเซียนนะ ขอเดาสเปคอาจจะไม่รู้เนาะแต่ว่าเดาคาดการความแรงแล้วกันของ Nintendo Switch รวมไปถึงตัวรายละเอียดอื่นๆนะครับว่า Nintendo Switch เนี่ยน่าจะประมาณไหนนะ ก็ลุงแมว base อยู่บนแน่นอนว่าตัว Nintendo Switch OLED ตัวนี้นะครับ แล้วก็คาดการณ์ว่า base อยู่บนตัว Steam Deck นะรวมไปถึง ROG Ally ด้วยนะครับ การออกแบบที่จะ work เนี่ยแน่นอนนะปัจจุบันเนาะถ้าเราดู ROG Ally X นะแบบ นี้นะครับนี่ตัว ROG Ally X แบบนี้จริงๆอ่ะมันทำไปได้ไกลมากแล้วนะ ความแรงเนี่ยพอกับ Play 5 ได้นะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะได้ประมาณอย่างเก่งก็ถ้าเปิดแบบ 25 วัตต์นะก็จะได้อยู่ที่ประมาณไม่ถึง 2 ชั่วโมงนะ ชั่วโมง 50 กว่านาทีนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักมีความหนาแล้วก็ราคาเครื่องที่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะ ถ้าเราเทียบกับตัว Nintendo Switch นะ ในขณะที่ Steam Deck นะครับ Steam Deck เนี่ย ลุงแมวคิดว่าน่าจะประมาณ Play 4 หรือว่าอาจจะไปถึง Play 4 Pro นะแถวๆนั้นเนอะแล้วก็ ความแรงเนี่ยก็ถือว่าโอเค ราคาก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่ามันก็จะหนาเนอะมันก็จะหนาใช่ไหม เนี่ยคือจุดที่ Nintendo เนี่ยจะต้องพิจารณานะครับ ซึ่งขอฟันธงนะอันแรกหน้าจอนะครับ มีข่าวออกมาว่า 7.9 หรือ 8 กว่าๆนะ ลุงแมวขอเคาะว่าหน้าจอเป็น 8 นิ้วนะครับ Nintendo Switch 2 หน้าจอจะเป็น 8 นิ้วนะ แต่ว่าจะเป็นจอLCD เหมือนไม่ใช่ OLED นะครับ เหมือนรุ่นแรกนะ รุ่นที่เป็นกล่องแดงกล่องขาวนะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถึงจะอัปเกรดไปเป็นรุ่น OLED เหมือนโมเดลเดิมนะครับ ส่วนตัวหน้าจอที่ให้มาเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็น มีอยู่ 2 อันนะ 60 หรือ 120 เฮิร์ตซ์นะ แต่คิดว่า 60 นะครับ เพราะว่าทีวีปัจจุบันก็ยังมี 60 อยู่ 120 อาจจะยังไม่ได้ถึงจุดนั้น แล้วก็ความแรงของ Nintendo Switch ก็อาจจะไม่ถึงจุดนั้นนะ ขอเดาว่าเป็น 60 เฮิร์ตซ์ แล้วถ้าจะอัปเกรดเป็น 120 เฮิร์ตซ์น่าจะมาพร้อมกับรุ่น OLED เพราะฉะนั้นตัวนี้นะ หน้าจอ 8 นิ้วนะครับ ที่เป็น 8 นิ้วเนี่ยเพราะว่ามันฟังดูดีนะ มันไม่ใช่ 7 นิ้วนะ มันเป็น 7.9 นี่มันก็เฉยๆใช่ไหมแต่ว่า 8 นี่มันเลขมันขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเนาะแล้วก็หน้าจอ 60 เฮิร์ตซ์นะครับผมเป็น LCD นะ แบตเตอรี่เนี่ย น่าจะอยู่ได้ตามสไตล์ Nintendo รู้ไหมว่าอย่างน้อยก็ 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงนะกับหน้าจอ 8 นิ้ว ซึ่งก็ อันเนี้ยถามว่าเป็นไปได้ไหมนะลุงแมวคิดว่าเป็นไปได้แน่นอนนะครับ คือถ้าเกิดสมมติว่าเขาจัดการพลังงานดีๆนะ ก็ทำให้เครื่องของ Nintendo Switch 2 เนี่ยไม่ต้องแบบเหมือนกับใช้พลังงานเยอะนะ เพราะว่ายิ่งพลังงานเยอะแบตก็ต้องใหญ่ใช่ไหมแบตใหญ่ก็ต้องหนักนะครับ หนักแล้วก็หนานะNintendo เนี่ยคง sizing ประมาณนี้หลังจากที่เราเห็นในตัว trailer ไปเนะเพราะนั้นเนี่ยแบตมันก็ต้อง รองรับได้ 3-4 ชั่วโมงแหละ แต่ว่ามันจะทำยังไงนะครับคำตอบก็คือก็ต้องไปที่ตัวซอฟต์แวร์ประมวลผลนะพวกDLSS หรือ FSR นะครับมาช่วยแน่นอนนะพวก AI ต่างๆนะ ถามว่าความแรงน่าจะประมาณไหนลุงแมวยังคิดว่าน่าจะแถวแถว Play 4 ไม่ใช่ Play 4 Pro สำหรับลุงแมวนะ เพราะว่าการเข้าไปแตะที่ Play 4 เนี่ยเท่ากับสามารถเล่นเกม gen นี้นะครับ gen นี้ก็คือ gen ของ Play 5 ปัจจุบันก็ได้นะ ปัจจุบันนี้แทบจะ ใช้คำว่าอะไรดี แทบจะ ยังเป็น cross gen อยู่เลยผ่านมาตั้งกี่ปีแล้วอะเกมที่ลง Play 5 บางส่วนเนี่ยก็ยังลง Play 4 ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าน่าจะแถวๆนั้นนะ ถ้าแตะ Play 4 ได้นี่ก็มีเกมให้เล่นอีกมหาศาลนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็น ภาพรวมนะเดาเอานะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ ส่วนราคาเนี่ยยังฟันธงเหมือนเดิมว่าเป็น 499 ไม่ใช่ 499 โทษ 399 นะครับ ไม่สูงกว่านี้แน่ๆเนาะเผลอๆอาจจะต่ำกว่านี้ด้วยซ้ำถ้า Steam Deck ทำได้ที่ 399 ถูกไหม เราอาจจะเห็นที่ 379 389 คือขอถูกลงมาอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบรู้สึกน่าซื้อนะสำหรับคนเล่นตัว Nintendo Switch นะครับ แล้วก็ สามารถต่อออกจอได้เนาะมี dock ส่วนไอ้ปุ่ม C ที่เป็นตัว C ตรงเนี้ยนะ ในจอยเนี่ยที่หลายคนเดาว่าเป็นอะไรนะ ก็อาจจะแปลว่า cast ก็ได้นะครับ คือเราสามารถที่จะถือ Nintendo Switch แบบเต็มๆแบบนี้เนอะแล้วก็ cast ขึ้นหน้าจอแล้วก็ใช้ตรงนี้เป็น controller ไปเลยโดยที่ไม่ต้องถอด Joy-Con ก็เป็นไปได้นะครับ หรือว่า อาจจะใช้เนี่ยเป็น second screen นะในสไตล์ Wii U ก็เป็นไปได้เหมือนกันน่าจะทำให้มีการเอาเกมเก่าๆของ Wii U อ่ะ port มาอยู่ในตัว Nintendo Switch นะ หรือแม้แต่นะ สามารถเล่นสไตล์ 3DS ที่มันมี 2 จอได้นี่เป็นไปได้นะครับ ก็ถ้าเกิดอยากจะเล่นเกมเนี่ยที่มันมี 2 จอของ 3DS เนี่ยก็สามารถใช้ตัวจอที่เครื่องเนี่ยเป็น หน้าจอแบบข้างล่างของ 3DS นะแล้วก็ทีวีเราเนี่ยเป็นหน้าจอข้างบน แบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันน่าสนใจน่าสนใจลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ อันนี้คือที่เคาะมาเนอะส่วนเกมเปิดเนี่ย อันนี้ก็ อันนี้ไม่แน่ใจเนาะแต่ก็แน่นอนก็มีหลาย ๆ คนพูดว่าน่าจะเป็นโปเกมอน ZA ใช่ไหมเป็น ตัว Mario Kart ที่เราก็เห็นไปแล้วเนาะแล้วก็อาจจะมี Metroid Prime ใช่ป่ะ แล้วก็ น่าจะ ลุงแมวยังคิดว่าคืนนี้จะมี Zelda Wind Walker หรือ Waker นะฮะนี่ลุงแมวไม่เคยเล่นเนาะแต่ว่าก็อยากเล่นมากแล้วเนี่ยอยู่บน Wii U มาก่อนด้วยนะครับคือ Wii U นี่เป็นรีเมคเนาะแต่อยู่บน Wii U เนี่ยพลาดไปก็มีความเป็นไปได้อีก มีอะไรอีกล่ะแล้วก็วันวางขายนะ ก็ลุงแมวคิดว่าเปิดเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา เป็นไปได้ที่อาจจะวางขายในเดือนนี้เลยก็ได้นะเพราะว่าไม่มีประโยชน์นะครับที่พอเปิดเครื่องแบบลงลึกแล้วว่าจะ ถ้าเกิดมีเครื่องแล้วนะไม่มีประโยชน์ที่จะต้องดึงกระแสนี้ไว้เนาะเพราะว่าดึงกระแสนี้ไว้อะคนซื้อตัว Switch 1 ก็จะน้อยลงแล้วเนาะอย่างเป็นรูปธรรมนะครับเพื่อจะรอเข้าไปสู่เครื่องใหม่นะเพราะฉะนั้นก็ยิ่งเปิดตัวเร็วแล้วก็ขายได้เร็วเนี่ยก็ยิ่งดีนะก็ลุงแมวคิดว่าน่าจะในเดือนนี้เลยโอ้อันนี้คือแบบขอฟันธงไปเลยนะไปเลยแบบนี้อ๋อโทษแล้วก็ในเชิงความละเอียดนะโหมดพกพานี่น่าจะเป็น 1080p นะครับอันนี้ก็ 60 Hz อย่างที่บอกเนะส่วนต่อออกหน้าจอลุงแมวก็ยังมองว่าเป็น 1080p นะครับจากตัวสเปคที่เห็นเนอะ ถ้าใช้ไฟเพิ่มใน ตัว dock mode เนี่ยนะตัวเสียบกับตัวเครื่องเนี่ยนะอาจจะดันไปได้นะเป็นไปได้นะครับเหมือนที่เราเห็นอย่างเช่นตัว Steam Deck นะหรือว่าตัว ROG Ally นะมันจะมีโหมดพลังงานหลายแบบนะปกติถ้าต่ำสุดก็สมมติ 15 วัตต์หรือ 17 วัตต์เนี่ยก็เล่นเกมไม่ได้แรงมากใช่ไหมแต่ว่าถ้าปรับพลังงานขึ้นไปเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นเกมที่แรงขึ้นแต่แบตเตอรี่น้อยลงก็พอเสียบ dock เนี่ยก็ไม่ต้องแคร์เรื่องแบตเตอรี่ใช่ไหมก็อาจจะดันไปที่30 วัตต์โหมดอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ที่อาจจะความละเอียดสูงขึ้นนะเฮ้ยถ้าพูดอย่างเงี้ยหรือว่าตัว Nintendo Switch ตัวใหม่จะมาพร้อมกับการจัดการพลังงานเป็นไปได้นะถ้าอยากจะเล่นแรงๆเหมือน ROG Ally นะครับก็สามารถดันพลังงานขึ้นไปที่ 25 วัตต์สมมตินะได้เนอะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะเล่นแบตนานๆหรือว่าเกมสเปคไม่แรงมากอ่ะก็สามารถ ปรับพลังงานลงมาก็เป็นไปได้โอ้ ซูดกาวเลยทีเดียวอีกไม่กี่ชั่วโมงเราจะรู้กันแล้วครับว่ามันจะเป็นเหมือนที่ลุงแมวพูดหรือเปล่านะก็ท่านผู้ชมคิดยังไงก็แบ่งปันมาได้อยากรู้เหมือนกันตื่นเต้นตื่นเต้นโอเคลุงแมวไปแล้วนะเจอกันใหม่ถัดไปนะครับขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่านสวัสดีครับผม